สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับอ่าดินเหนียวทัวร์นะฮะ ก็ผมจะมาขับรถบัสคันนี้นะครับ ในเกม mudrunner นะครับ ผมเพิ่งซื้อเกมนี้มาเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ ก็ผมลงลองลง mod ดูนะครับ เป็น mod รถบัสนะครับผม วันนี้ผมก็เลยจะไปส่งผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสารก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปทัวร์กันนะครับ ดินเหนียวทัวร์ครับผมวันนี้ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแบบเรียวๆนะครับ ไม่คัดไม่ตัดไม่ต่อนะครับผม ขับแบบยาวๆไปเลยนะครับ โอเค วันนี้เราจะพาทัวร์ map เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ China Win Vintage เปล่านะครับ <laughs> China อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เป็น map จีนนะฮะสตาร์ทเครื่องยนต์ครับผม โอ้โอ้ควันออก ฝาท้ายนี่เปิดได้นะครับ แต่ว่าเสียงรถจะ bug นิดนึงนะครับ นิดนึงนะฮะเดี๋ยวปิดฝาท้ายก่อน โอเค ปิดประตูก่อน เดี๋ยวคนขับตกรถครับผม อ่ะ ทีนี้ แต่เสียงตอนเร่งเครื่องนั้นมีอยู่นะครับ โอเคเนาะเอาเกียร์หนึ่งครับผมใส่ออวิวครับผม ใส่ diff lock เข้าไป โอเค ขอนไม้นะครับ ต้องออกซ้ายนิดนึงนะฮะ พ้นมาเนี่ย เออ อย่าดับ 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 โอ้ สงสารรถเหลือเกิน <laughs> โห นี่เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ ชึบ พ้นไหมเนี่ย พ้นอยู่เนาะเสียดายนะครับ เสียงเครื่องยนต์มันบั๊กเนาะ ก็ โอ้โอมีนิดเดียวเนี่ย <laughs> โอ้ตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เตรียมหักมุมครับผม เลี้ยวได้ไหมเนี่ย อึ๊บ ได้อยู่เนาะ รั้วจะหายไปเนี่ย <laughs> ต้นซากุระ ต้นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน <laughs> ทำไมชนนี่ไม่ใช่ผมใช่ไหม โอ้ด้านข้างมีแม่น้ำครับผมโอ้แมปนี้สวยมากครับผม ลิงก์ลิงก์อ่า mod นะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะฮะก็โหลดเอาไปเล่นกันได้เนาะคุณผู้ชมโอ้โอ้ เสียงรอบเดินเบามันไม่มีนะครับมันแบบเออไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เป็นรถนอนด้วยนะครับผม เดี๋ยวพาจะไปเราจะพานักท่องเที่ยวไปนอนกลางน้ำ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ครับ นิ่มดีครับผม เสียงเครื่องยนต์นิ่มๆครับผม เราลองขึ้นเขาไหมครับผมจะพาขึ้นเขาแล้วกันเนาะ ด้านซ้ายมือตรงนี้ ออกทัวร์ครับผม ไม่รู้ว่าด้านทางด้านหน้ามันจะตันหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะฮะ อึ๊บ ขึ้นได้สบายครับผมตอนนี้ สบายสบาย ไปด้านขวานะฮะ ด้านซ้ายคือทางที่เรามาเมื่อกี้เนาะ โอ้มีทางข้ามแม่น้ำตรงนั้นด้วย สุดยอดเลยครับ ใส่ได้แต่เกียร์หนึ่งปะเนี่ยเกียร์สองได้ปะ เฮ้ยได้อยู่ โอ้เกียร์สองนี่แรงครับผม เอาติด วินได้ไหมวินวิน ขอวินแล้วกันครับ <laughs> รถบัสมีติดวินด้วย <laughs> โอ้ถ้าไม่วินก็ไม่ขึ้นนะเนี่ย แย่แล้วฮะ เอ่อมันไม่มี ไม่มีที่ให้วินแล้วครับตอนนี้แย่แล้วผม รอเราแขวนด้วยนะดูดิ อ๋อต้องถอยแล้วแบบนี้ อึ๊บ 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 ปัง ถอยได้ไหมเนี่ย โอ้แย่แล้วครับผม โอ้ตายตายแบบนี้ตาย ลงเข็นครับผม <laughs> โอเควินกับต้นไม้แล้วกันครับ โชคดีที่พกวินมาด้วย เอ่อถ้าเราขึ้นตรงนี้ไม่ได้จะไปต่อได้ไหมเนี่ย จะไม่ได้นะผมว่า เดี๋ยวลองถอยดูก่อนครับ อุปสรรคนั้นไม่ใช่ปัญหาครับผม อืม ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ ลองดู ถ้าล้อไม่แขวนก่อน โอเค ได้ ตอนนี้ล้อหลังแขวนครับผม โอ้แย่แล้ว เอาอีกแล้ว อืม ถ้ามันติดแบบนี้ก็ต้อง ต้องดึงแล้วครับ เออ ไม่มีที่ให้ดึงเลยเนี่ย ดึงถอยกลับ อุ้ย กดผิด เราไปด้านซ้ายก็ได้ครับ มันขึ้นข้างบนไม่ได้ครับผม เพราะว่า อ่า หน้ามันติดครับผม รถเรามันน่าจะโหลดเตี้ยเกิน เอ้ย ถอยสิ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะพาข้ามแม่น้ำแล้วกันเนาะ <laughs> ตรงนั้นมันไปไม่ได้แล้วครับ ยอมแพ้ครับผม เราไม่ใช่ออฟโรดครับ ที่แท้ทรู มันไม่มีต้นไม้ให้ดึงขึ้นด้วยนะ อืม เกียร์สองไม่ไหวครับผม ต้องใช้เกียร์หนึ่งอย่างเดียวฮะ ไปครับผม เลื้อยครับผม เลื้อยครับ โอเค ได้อยู่ โอ้โห รถมีแต่ขี้โคลนครับผม <laughs> โอ้โหหลุมหลุมหลุม ไม่รู้ว่าเนินตรงนี้จะขึ้นได้หรือเปล่านะ ปึ๊บ โอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ เฮ้ย อย่าเพิ่งติดดิ โอ้แย่ละ โอ้ไม่มีที่วินอีก เอาตายตัวนี้ ท้องน่าจะติดนะครับตอนนี้ โอเคไปทางนี้ไม่ได้ครับผม ต้องไปทางอื่นครับผม ถอยครับผมถอย โอเค ปึ๊บ อืมไปต่อครับ แม่ รถคันนี้นี่เลือกทางไปด้วยนะ <laughs> ขึ้นลูกพ่อขึ้น เออ อย่างนั้นครับ อืม อ๋อ วิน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  แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้เห็นมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ นี่ไง กินได้ครับ ไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้โห ทางนี้แล้วกันครับ ทางนี้ ทางซ้ายนี่เหมือนจะมีบ้านนะ มีหมู่บ้านหรือเปล่านะ สงสารรถเหลือเกิน <laughs> อ่าไปต่อครับผม อึ๊บ โอ้พวงมาลัยแข็งมาก เราจะมุ่งตรงต่อไปครับผม ไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนนะ อาจจะสุดแล้วหรือยังเนี่ย โอ้ เอากิ่งไม้มาด้วย <laughs> รถพากิ่งไม้ไปด้วยครับ อ๋อ ตรงนี้คือแลมเบอร์นะครับ ที่ ขนไม้นะครับ ที่เอาไม้เนาะ เอ้ย เอาไม้มาลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจอด แวะรับคนงานสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน โอเค เราเลื้อยมาเป็นงูเลยฮะ อ๋อ ถ้าไปฝั่งนี้ก็คือจะไปทางใหม่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับแล้วกัน แล้วก็ไปทางซ้ายกันครับผม เราออกทัวร์อีกครับผม กำลังสนุกเลย ไปต่อครับ คลิปนี้เอาสักยี่สิบนาทีนะครับผม <laughs> เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีทาง เหมือนมีทางไปได้นะตรงนี้ เราลองไปนอกทางดูครับผม นอกลู่นอกทางครับผม เอา นี่แหละการปีนเขาที่สุดยอด ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ ค่อยๆไปเกียร์หนึ่ง เอ้ย ได้ได้ เดี๋ยวเราจะไปด้านซ้ายนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอพักรถแป๊บนึงครับ damage วิทยุนี่รุนแรงมาก ปิดวิทยุไอ้ปิดประตูเลยฮะ มาครับ ไปกันต่อครับผม คลิปนี้เลียวจริงครับผม ไม่มีการคัดครับ โอ้ยโอ้ย ดับ เออ มาอันนี้เรามาทดสอบสมรรถนะรถด้วยเนี่ย โอเค เราจะไปด้านซ้ายกันต่อครับผม อึ๊บ ใส่เกียร์สองครับผม อ่า ลุยไปเลย อย่าลงหลุมนะฮะ ลงหลุมนี่น่าจะติดยาวนะครับ เราจะไปริมๆนิดนึง เฮ้ยเฮ้ย พาลงจนได้ สไลด์ลงจนได้ครับผม ซ้ายตรงนั้น งงกับแมปนี้มากครับผม อ๋อ ถ้าไปด้านซ้ายก็จะตันครับผม ตรงไปครับผม ตรงไปก่อนฮะ ข้ามทะเล ข้ามภูผานะครับผม ข้ามฟ้ามาหาคนดี <laughs> ตอนนี้เราเดินทางมา อ่า หนึ่งกิโลกับสี่ร้อยเมตรครับผม ตอนนี้ อ้าว มีคนมาส่งของครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ คงจะต้องตัดแล้วล่ะครับคลิปนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ เราไปตอนไปกันต่อครับผม โอ้โอ้ เอาทองรถติดฮะ เออ โอเค ขึ้นได้ละ ไปด้านซ้ายครับผม ปึ๊บปึ๊บโอ้ ผมอยากลองขึ้นตรงนี้ครับ ทางซ้ายมือตรงนี้ ปีนดูครับผม มาดูกันว่ารถจะไหวไหม โอ้โห พอหน้าลอยแล้วครับ โอ้ เข้าเกียร์สองครับผม โอ้ ไปแบบไหลปรื้ดไหลปรื้ด หลุมหลุมหลุม เออ โอเค สไลด์ครับผม อ๋อร้อยครับ น่าจะเป็นทางตันแล้วเนี่ย อ่ะโอเคนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แมปผมก็ยังไม่ได้ขับเปิดนะ ความจริงเราวิ่งวนวิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งวนได้นะครับ คลิปมันก็จะยาวนะครับ โอเค ผมวิ่งให้ดูประมาณนี้เลยนะครับ รถคันนี้ก็ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผม ก็วิธีลงก็ผมมีคลิปสอนลงอยู่เนาะก็ในช่องผมก็ไปดูนะครับ ถ้าลงไม่เป็นเดี๋ยว ว่างๆก็จะมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปแบบสอนลงนะครับ ลงได้ทุกมอดเลยทุกแบบนะฮะ แบบวิธีลงนั้นเหมือนกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ แต่อย่างที่